นี่เราประชาสัมพันธ์ นี่ กงปีนังต่อท้ายอำเภอเมืองเลยครับ กงปีนัง จากนั้นก็จะเป็นดุริยางค์ของโรงเรียนเทศบาล2ก็นับว่าเป็น
ใต้นะคะ โดยให้สำนักงานท้องถิ่นจังหวัดยะลานะคะ เป็นเจ้าภาพในการจัดการแข่งขันระดับจังหวัด และจัดเตรียมทีมของจังหวัดไปแข่งขันในระดับ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ และกำหนดจัดการแข่งขันในระดับจังหวัดในวันนี้นะคะ 11 มีนาคม 2551 นะคะณ สนามกีฬากลางจังหวัดยะลานะคะ โดยพิธีเปิดนั้นจะเริ่มตั้งแต่เวลา 9:30 น.เป็นต้นไปนะคะอีกสักครู่หนึ่ง จากกลุ่มบ้านสเตงนะคะนั่นก็มีการแสดง เป็น เทพอริดานจากโรงเรียนเทศบาลหมู่บ้านสเตงนะคะ
มีอะไรเหรอ
Aku nak ke nanti muka remo ni sakit pakar lah.